ำยาซักผ้าตัวนี้ครับของเขาว่ามีน้ำยาปรับผ้านุ่มในตัวนะซักได้ทั้งผ้าขาวผ้าซี่ซักเหลืองซักมือคือเหมือนตาไข่อยู่บ้านนะผมแนะนำตุ้งใหญ่แบบนี้คุมมาตุ้งใหญ่ของมัน200อันใด8 ลิตร 200
ได้หลายถุงอ่ะ
ใช่ หลายๆตุ้งมากซึ่งแต่ว่าถ้าใครต้องเดินทางไปโน่นไปนี่ต่างจังหวัดต่างประเทศซักเสื้อผ้าหยอดเหรียญที่ไม่อยากพกถุงใหญ่เอาถุงนี้ไปเลย20 บาท มันเพิ่งทำมาให้ถูกนะ
ถูกมาก
ถูกมาก20 บาทเลยคือชายเซ็ตทิ้งทิ้งทิ้งได้เลยมันเป็นตุ้งมันเราฉีกปักป๊อกป๊อกเลยก็ชายได้เลยหนึ่งตุ้งมาสักได้20 ถึง 30 ตัวสักเครื่องสักมือพาข้าวพาซี่สักได้ถึงพาซี่สดนะครับไม่ต้องกลัวว่าซี่ตอกซี่โหลกเลยตัวเนี้ยพอผมใช้มาเป็นปีแล้วเสื้อผ้าข้าวอะไรก็ไม่เรื่องซึ่งชายดีนะครับใครอยากลองใช้ไปจัดได้เลยถ้าแบบห่อใหญ่มันมากไป ลองกดอันนี้ไปลองใช้ดูครับสักเหลืองสักมือได้ถังเพเลยขจัดขาบลำลึกซึ่งเสื้อผ้าห้อมมาพอมันมีน้ำยาปรับผ้านุ่มในตัวอันเนี้ยเราไม่ต้องไปใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วนะคือเลิกซื้อไปเลยถ้าใช้ ไอ้น้ำยาซักผ้าแบบเนี้ยคือซักเซ็ตผ้าขูดห้อมห้อมว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มบางเบลเราถึงราคาไม่แพงนี่ใครอยากได้ปักตะกายนะ20 บาท